กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมช่อง APFXD นะครับ วันนี้ผมมาเล่นแมปที่มีชื่อว่ายิงปืนนะครับ อะไรนี่แหละ ผมจำไม่ได้ แต่เป็นแมปที่โคตรมันนะครับ แนวยิงปืนครับ แมปที่มีชื่อว่าต่อสู้ยิงปืนครับ นะครับ เรียบร้อยครับ เราจะลากหัวคมๆเขาได้หรือเปล่าครับ ครับ ไปแล้ว เรียบร้อยครับ ตายหรือเปล่าเนี่ย ดู เรียบร้อยแล้ว ไปต่อแล้ว โอ้โห เรียบร้อยครับ ตายครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ไม่ค่อยมีสาระนะครับ ไม่ค่อยมีสาระนะครับ ก็เล่นไปชิวๆวันๆนะครับ ก็ครับ ปืนใหม่นะครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวลากหัวของผมครับ ไปแล้ว โอ้โห ผมตายแล้ว เรียบร้อยครับ แตกหนึ่งตัว คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวนะครับ ก็จะประมาณอีกแป๊บนึงผมก็จะลงคลิปแล้วครับ เรียบร้อยครับ แตกหนึ่งตัว เอาไป ครับ เรียบร้อยครับ จะไปแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังไปแล้วนะครับ เดินสู้อย่างโหดร้ายนะครับ วิ่ง 4 คูณ 100 วิ่ง 4 คูณ 100 ครับ ผมตาย วิ่ง 4 คูณ 100 ครับ วิ่งไปสู้กับตัวหมู่สังหารนะครับ ด้วยความเร็ว 4 คูณ 100 มีแต่คนตึงๆครับ เกมนี้โคตรมันเลยทุกคน อย่าลืมไปเล่นด้วยนะครับ ผมยิงได้ประมาณสามสี่คน โคตรตึง ไปแล้วทุกคน โอ้โห ลากหัวผมเรียบร้อยโดนหัวครับ ตุยเลย โอ้โห ขาชี้ฟ้า โคตรตึงครับ โคตรตึงมาแล้วยิงครับยิง แบบ เดินไปด้วยความเร็ว4 คูณ 100เรียบร้อยครับ แตกหนึ่งตัว เรียบร้อยครับ โดน ตุยแล้วครับ ด้วยความเร็วนะครับ วิ่งด้วยความเร็วระดับ ความเร็วมหาศาล นะครับ ไปแล้วนะครับเรียบร้อยครับผมตาย ไปแล้วครับเกมนี้มันสามารถเกิดใหม่ได้เรื่อยๆนะครับไม่ใช่ว่าจะต้องรอเวลานะครับ เกิดใหม่ได้เรื่อยๆเกมนี้มันมาก ครับเรียบร้อยครับแตกครับ ตายครับ เรียบร้อยครับผมโดนยิงนะครับ วันนี้เราจะลากหัวคมๆนะครับ ลากขึ้นฟ้า เรียบร้อยโดนหัวครับ โดนหัวครับเรียบร้อย โดนหัวครับ นูบนะครับ นูบยิงผมนะครับ ตายเลยนะครับ เอาไงเนี่ย เรียบร้อยครับอัดตัวครับตึงๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ อีกแป๊บเดียวผมก็จะ จบคลิปแล้วนะครับ ครับยิงนี้ครับ โอเคยิงหัวสองแตกสองครับท่านผู้ชม ครับ โดนเจอสองตัวนะครับ โดนยิงเลย ตาย อัดสามตายเลยครับ จัดการหมดเลย หมดตี้ครับท่านผู้ชม หมดตี้ ถ้าจบด่านนี้แล้วผมก็จะจบคลิปเลยนะครับ อัดตัวครับ แตก แตกหนึ่ง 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 โอเค มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว โอเคนะครับ วันนี้ผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับคนดูที่มาดูในคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขนะครับ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ